นี่คือ Live TV คุณกำลังชม Football Plus
สวัสดีครับ ผมตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ
Hope this is the last time, 'cause I never say no.
ก็พวกคุณเจอผมนอกสนามอยู่แล้ว วันนี้ลองไปดูติดตามชีวิตนอกสนามของผมบ้าง จะน่าสนใจแค่ไหนตามเลยครับผม
And there's no way to talk to you. This conversation's been
ไหนๆก็มาแล้วก็โปรโมททีมตัวเองซะหน่อยแล้วกันนะ
ว่าเมืองทองยูไนเต็ด
จะถามว่า พี่กวินเนี่ย ใส่เสื้อเบอร์อะไรครับ
ได้ นู่นได้ครับได้มาได้มา
ใครได้ 26ครับถูกครับ
ถูกต้อง26นะครับ
And it's like looking down the barrel of a gun and it goes off. And out come all these words. Oh, there's a very pleasant side to you, a side I much prefer. It's one that's laughs and jokes around.
ครับ
ชอบพี่ตองป่ะ
ชอบครับ
พี่ตองเก่งไหมฮะ
เก่งครับโอ้โหแบบบินนี่สุดยอดเลย
ไปดูพี่ตองบ่อยป่ะ
ทุกนัดครับทุกนัด
เหรอ ฝากอะไรถึงพี่ตองหน่อยอวยพรพี่ตองนิดนึง
ก็ฝากให้อยากให้พัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ชอบคนนี้มาก
โอเค ได้
ยอดครับ
ครับ ผมก็ยังไม่ได้โด่งดังอะไรมากมาย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดังครับ ยังเป็นเหมือนเดิมครับยังไปเรื่อยๆ แต่ว่าอาจจะมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นบ้างครับผม ก็มีบ้างครับ ก็มีชอบพวกพี่ซิโก้บ้างอะไรเงี้ย ก็คือตอนเด็กๆเห็นเขาดังอะไรก็บางทีไปดูบอลเราก็แบบอยากจะลงไปคุยกับเขาอยากจะลงไปจับมืออะไรเงี้ย ก็เป็นคงจะความรู้สึกเดียวกันกับเด็กพวกเนี้ยครับผม
ตอนนี้มายืนอยู่ที่ที่พี่ซิโก้เคยยืนแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ฮะก็รู้สึกดีใจที่แบบเหมือนกับว่าเราได้เดินตามรอยแบบรุ่นพี่ที่เขาดีในเส้นทางฟุตบอลครับผม
วางตัวยังไงบ้างครับกับการเป็นคนสาธารณะแล้วตอนนี้
ทำอะไรก็ต้องระวังมากขึ้นอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่าคนรู้จักเราเยอะก็เหมือนกับว่ามีคนจับตาเรามากขึ้นแล้วก็เหมือนกับทำอะไรก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กด้วยครับคือเหมือนกับว่าต้องรักษาตัวเองตลอดครับผม
ตองครับอยู่กับน้องตองมาน้องตองนี่เป็นคนยังไงครับ
ครับ เอ้ยเขาเป็นคนอันดับแรกๆเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักนิสัยดี
มีแรกๆด้วย
คือถ้าโดยรวมเนี่ยเขาโอเคนิสัยดีถ้าพูดถึงนิสัยอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าคนข้างนอกมาเห็นอะไรเงี้ยนิสัยดีแต่คนข้างในเขาก็ดีนะแต่ว่าเขาก็จะมีแบบอะไรที่มันพวกเราอำกันเป็นประจำอะไรเงี้ย
แต่
เช่น
เช่นสังเกตที่ใบหน้าของเขา
ทำไมครับ
คือเวลาลงหนังสือเนี่ยคุณเนี่ยเขาลงเล่มพอดีมันก็จะพอดีเล่มใช่ไหมของตอนเนี่ยต้องยืดเล่มออกมาอีกนิดนึงเพราะว่า จากหน้าผากไปถึงคางเนี่ยมันยาวมาก มันก็ต้องยืดเล่มออกมานิดนึงเพื่อให้รับกับหน้าตองได้เต็มๆอะไรเงี้ยก็คนอย่างนั้นแล้วก็
อยู่กับทีมมีฉายาว่าอะไรบ้าง
หน้ายาว
หน้ายาว
ไอ้หน้ายาว แล้วก็ชอบเวลาเขาเดินเขาชอบเดินเก่งตัวทุกคนสังเกตได้เวลาเขาเดินเนี่ยเขาชอบเดินเก่งตัว
ผมเดินอย่างนี้อยู่แล้ว
เอาธรรมชาติโอเคก็ธรรมชาติไงก็ธรรมชาติของคุณไงแต่ผมบอกคุณเดินเก่งตัวไงผมดูแล้วคุณเดินเก่งตัวอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคไม่มีปัญหาธรรมชาติแต่ว่า
ผมเป็นคนที่นี่
ก็อำเขาชอบอำแล้วเวลาเขาถ่ายรูปเงี้ยเขาจะเป็นคนที่แบบ acting สูง
เนี่ย
ถ่ายรูปเสร็จตอนแรกอะไรเงี้ยเขายืนเขาจะ
ไม่ขนาดนั้นผมแค่ตัดธรรมดานิดนึงผมไม่มียืดอย่างนี้ไม่มี
นี่ ได้ โอเคโอเคโอเค
เรื่องสาวๆเป็นไงบ้างคนนี้
โอ้โหคนเนี้ยอย่าบอก
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
คือดูเหมือนไม่มีแหละคนเนี้ยดูเงียบๆเนี่ยแต่ตัวเนี้ยร้ายมันเสือซุ่ม
น้องมะนาว
I'm leaving messages and voicemails telling you I miss you. Baby, am I doing too much? Too much? Why you tryna diss me when I just wanna kiss?
นักโปรโมท
จบแล้ว
หนังจบแล้วโปรโมทเนี่ยแล้วก็อำกันอยู่ว่าเอ้ยน้องเขาจะเล่นละครเล่นหนังอะไรเงี้ยก็เลยเอามาโปรโมทตองอาจจะมีอะไรลึกๆซึ้งคือตรงนี้ตองเนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนเสือซุ่มไงเพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ของเขาเท่าไหร่เขาจะเก็บเงียบเขาจะคุยกันจริงอาจจะอะไรอย่างนี้ไปไหนมาไหนกันแต่เราเขาไม่พูดไงอะไรเงี้ยเขาจะเงียบๆเขาก็ชอบเรื่องของเขาเนี่ยเขาจะเงียบแต่เรื่องคนอื่นเนี่ยเขาจะอำเขาจะชอบเรื่องอื่น เราถึงเรื่องตัวเองเงียบ
แนะนำน้องหน่อยในฐานะที่เราก็เคยโด่งดังมาตั้งแต่อายุยังน้อย
น้องเขาอายุน้อยเนี่ยแล้วก็มีชื่อเสียงเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นอย่าเพิ่งไปหลงระเริงกับสิ่งที่เข้ามาตอนนี้ให้เขาอยู่อย่างเงี้ยอย่างที่เขาทำอยู่ให้เป็นอยู่ทุกวันนี้ให้เหมือนเดิมก็ไม่น่ามีปัญหาหรอกเพราะอยู่กับพวกผมอ่ะพวกผมจะคุมอยู่แล้วไม่เป็นไรเรื่องอะไรต่างๆก็จะให้มันอยู่ในกรอบในระเบียบทุกอย่าง
แล้วคุมตัวเองอยู่อะ
ไม่อยู่คุมคนอื่นได้คุมตัวเองไม่ได้ <laughs> ครับน้องดีอยู่แล้วสุดยอดรักกันรักกัน
รักกันรักกันรักกัน
Dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken heart, and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance.
เป็นคนแบบเจ้าสำอางนะครับแต่งนี่
ช่วงหลังๆนี่เริ่มจะแบบดูแลตัวเองมากขึ้นครับว่าตอนเด็กๆนี่แบบแม่ให้ทาครีมกันแดดเวลาเล่นบอลหรืออะไรเงี้ยคือแบบไม่เคยทาเลยแบบตอนนี้แบบแทบจะกินอยู่แล้ว
ค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Voice of the Day นะคะ
เสียงเชียร์จากแฟนบอลเนี่ยมันมีส่วนช่วยได้เยอะเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการเหมือนกับว่ากระตุ้นให้นักเตะแบบโชว์ความสามารถขึ้นมาได้ในระดับหนึ่ง
Complicate, our time is short. This is our fate. I'm yours. Do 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 do, but do you do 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 do, but do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear.
สนุกดีครับได้มาอัดรายการของ Voice TV ครับก็รู้สึกสนุกครับแล้วก็พิธีกรก็น่ารักด้วย <laughs> ก็สนุกดีเป็นเหมือนกับเป็นอีกแบบหนึ่งในชีวิตที่หลายๆคนที่ยังไม่เคยรู้ของสำหรับผมครับผม
So far we had some.
นะครับก็ ถ้าสมมติว่า เข้าเหมือนกับ มีระเบียบวินัยในตัวเองก็เข้าห้องฟิตเนสบ่อยๆ ก็จะแบบทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นนะครับก็ ทำให้แบบเหมือนกับว่าเวลาเรามี แรงเบียดปะทะแรงชนอะไรมันก็จะทำให้เราชนกับคู่ต่อสู้ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็มันจะทำให้เราลดอาการบาดเจ็บในเรื่องของกล้ามเนื้อบางส่วนได้ครับผม
ตอนเริ่มเข้าฟิตเนสแบบจริงๆจังๆเมื่อสักกี่ปีที่แล้ว
ห้องฟิตเนสจริงๆจังอย่าง เมื่อตอนประมาณสัก15 16เพราะว่าพวกเครื่องพวกนี้คือถ้าสมมติว่ายังอายุน้อยเกินไปมันยังไม่สามารถเล่นได้ครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้บางท่ามันอาจจะทำให้แบบไปดันกระดูกไปแบบทับเหมือนกับว่าทำให้สูงน้อยลงอะไรเงี้ยครับ
ปกติแล้วอยู่กับฟิตเนสอยู่กับการเล่นฟิตเนสเนี่ยประมาณวันละกี่ชั่วโมง
ก็ วันละประมาณอย่างช่วงเช้าเงี้ยผมส่วนมากผมจะเล่นช่วงเช้าก็ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงอะไรเงี้ย
It shouldn't be, it shouldn't be. You're bringing me down and I need to get some sleep. 9 miles to happiness. I know because I've been there before. 9 miles to happiness.
ตองแนะนำน้องๆครับที่อยากที่จะเล่นฟิตเนสเพื่อที่จะ firm ร่างกายของตัวเอง
ก่อนอื่นก็คืออย่าเพิ่งเล่นแบบซีซัวเล่นนะครับผม ก็อยากจะให้หาคนลองปรึกษาเขาก่อนว่าอยากได้ตรงไหนแล้วก็ควรที่จะเล่นยังไงกี่เซตกี่ครั้งหรือว่าจำนวนน้ำหนักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติว่าเล่นเยอะเกินไปหรือว่าผมว่ามันก็มีผลเสียกับตัวเองเหมือนกันไม่ใช่จะมีผลดีอย่างเดียวถ้าสมมติว่าเราเล่นฟิตเนสไปเนี่ยแล้วเราไม่ได้กินอาหารเข้าไปเพิ่มเนี่ยมันผมว่ามันก็ช่วยอะไรได้ไม่มากครับเพราะว่าพอเราเล่นฟิตเนสร่างกายต้องการโปรตีนแล้วก็คือเราต้องเสริมพวกโปรตีนเข้าไปนิดนึงครับผม